ครูเมืองแปดเพ่งซึ่งพวงก็ได้นำใส่สิ่งที่มีตามธรรมชาติขิมินบ้านกระดอยและเครื่องข้าวหอมผสมตำเข้ากันกลายเป็นสมุนไพรนำใส่เข้าในการเลี้ยงสัตว์ปีกอันนั้นม,มีอันมีบ้านมีกระแล้วก็เครืองข้าวหอแล้วก็อันขิมิน <c oughs> สามอย่าง <c oughs> สามสิบตัวมาแล้วก็เอามา ตำมือผนเสือทำเสือเข้าก็อันหูตำธรรมชาติเอาเลยเนาะตัวไก่แต่ก่อนท่านตัวไก่บุกมันเลี้ยงไรเลยตายแล้วก็ป็นตายหมดบุมยักตัโตเลยอืมฉลาดที่อันเอาเสือยานี่แล้วก็มันบุเป็นยักษ์ใช่อ ขึ้นพีนาที่เขียวงามเป็นของครอบครัวดวงดีอาศีพพนักงานศึกษามืองพูนแขงสังควงดวงดีได้นำไส้น้ำสกัดชีวภาพเขาในการเหิดน้มาได้3ปีในเนื้อทีการผลิต2องเฮกตาร์ขึ้งสงเกตดเบเนยห่วงข้าวห่วงก้อนดีเนาะและเม็ดนันตึงดีมิดริบก็น้อยนับสามห่วงและมนมีัสื้อุน,นี่ละมีห้าร้อยห้าสิบสามเมห้าสิบสเมเม็ดตึง เม็ดที่เต็มเนอะแลนเม็ดรีบฮัลลามีเนห้าสิเอ็ดตอนเกี่ยวข้าวนี้รู้สึกว่าเต็มกำม,มือนี่ถือว่าหนักรู้สึกว่าหนักดีถือว่าการเก็บกู้ผลลัพธ์ปีนี้มาเทียบกับปีกายถือว่ามันมีอันแตกตา่างโดยเฉพาะมันเรื่องเข้ารีบนี้นะถือว่ามันมันน้อย หลายปีผ่านมาเข้ารีบถือว่าเป็นบุงเป็นมันคนเลยเนาะแต่ปีนี้มันก็พอจะเห็นนี่เหนไหตอนเขาหาบมานี่ก็ถือว่ามันหนักเนาะถือว่ารู้สึกเลยนะเนาะขอะอยากเยียกร้องให้สาวนาและเนาะทุกคนนั่นแหละ,ะถึหันมาหมุนใส่เนาะฝุน่นสิวภาพนี้เนาะมันก็อซอกได,ได้ง่ายมีอยู่ท้องถิ่นเขาสามารถเฮ็ดเอาเองได้ แลวก็คุณภาพนี่ก็เกือบว่าเท่าเทียมมาแล้วเดี๋ยวมันค่อยค่อยขึ้นสําหรับอันปุยเคมีนี่เนาะถือว่าการนํไซน์นี่นะเอาไปหวานไปอย่างะนะเนาะเพราะว่าถตุเคมีมันก็นะและอยากบวายาวมาก,ก็าจะเป็นผลสะท้อนต่อผู้เกี่ยวเนาะโดยเฉพาะม็นสุขภาพนะหรือว่าปูปลานา้ำนี้เนาะ เขาใส่ปุ๋ยนี่นะมันก็เห็ดให้การเจริญเติมใหญ่ของของปลาในะนาเข้าอนะมันก็ค่โบอยจะเพะขยายห่เลยว่านั้นดีนเนาะหายแห้งไปกว่านั้น,นเนาะเขาก็นะและเนาะเรื่องเอาปุยอันเคมีมาใส่นี่นะผู้บรมีเงิน,นเนาะก็ไปยืมนะแบบว่า เอาเข้าส้แทนะ,นะนะเนาะอันนี้ก็สิ้นเปลืองคัแหละเลนาะ,ะหลายได้เข้ามาเทียบซื้อราคาปุ๋ยเนาะถือว่าราคาปุ๋ยอันเคมีะนะมันก็สูงอยู่แล้ววันนี้เขาได้ผลเก็บเกี่ยวมาพอเราไปทดแทนอันที่ว่าเขาไปยืมปุ๋ยฮะก็เฮตให้เรื่องไรฮับเขาครอบครัขขวก็ก็น้อยฮะเลยเพราะว่าเขายืมเราต้องนั่นนี่เนาะเข้าส่เพื่อนนี่เนาะ ก็เฮ็ดให้มีนี่สิทแล้วกันมาแล้นะเดี๋ยจะยืมนี่ยืมหะนั่นและเนาะมันก็เป็นนั่นนั่นไปเพราะว่าเขาอาศัยจากผู้อื่นในเอทเขาเนาะบ่แม่นเขาผลิตเอาเองได้ดิการนําเข้ามาเนี่ยเขาต้องสิ้นเปลืองเนาะเงินค้ำเพื่อซื้อเสินซรั คำเพจบุญมาบ้านสร้างเมืองคูนแขวงซึ่งควางได้นำใส่น้ำสกัดสีผภาพที่ผลิตจากเครือข้าวห่อเข้าในการเลี้ยงสัตว์เอาเครือข้าวห่อมามเพจน,น้ำสิผภาพปีขา้าวเป็ดเ้าวไก่ได้สองปีมานี่นะเป็ดไก่กับโบ,บเป็นพีเ่เลยวิธีเฮากินเนี่ยเฮาเกลือคาบเลยเฮาก็เฮา,ากินคาบนั่นแล้วคาบเึงบ่วงนึงผสมสนำสนั่งสำนั่งอาหารสัตว์นะเห็นว่าเป็ดไก่นี่แข็งแรงดีตุย้ยตุ้ยดีตัวเลยก็ได้ กินอาหารได้ดีหรอกินเมดกินเม็ดเลยนะบกค้างหางหำแก่ก็กินนอกจากเขาเฮิเป็ดเฮอไก่กินแล้วก็เฮิหมูกินนำเสื้อพานให้หมูกินดีนะถือว่าหมูก็อ้วนพีดีแล้วก็ในการเจ็บท้องเจ็บไส้ของมันก็บ่คยเกิดเรื่องพยาธิบันยวก็บ่คยมีแล้วก็หมูนี่คือว่ากินอาหารดีในการใหญ่เติมหญ่ของมันก็คือว่าผิดปกติแล้วเน่ไว เรื่องขี้มันก็ถือว่าม,มีกินเม็ดไายใช่นะใีการรุดพอน